โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับผมก่อนเลย ต่อจากตอนที่แล้ววันนี้มาต่อของจริงกันจากรูปนี้ที่วาดกันไว้คราวที่แล้วนี่ มีแผงเข้ามาระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่เราใช้อินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์เนาะตัวนี้ แล้วก็ปล่อยเปลี่ยนเป็นกระแสสลับเข้าบ้าน แล้วก็ใช้กล่อง pwm นะครับ มีรีเลย์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแบต โอเค อุปกรณ์ตามนี้ อินเวอร์เตอร์ กล่อง pwm รีเลย์ แบต อันนี้ heat sink สำหรับ SolidStateRelay นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต่อกันเลยแบบง่ายๆเร็วๆ นานเดี๋ยวคนดูเบื่อโอเค ก่อนอื่นเรามาดูต่อแบตเข้ากล่องกันก่อนแล้วกัน วันนี้ขอข้ามส่วนที่เป็น เอ่อ เบรกเกอร์ หรือว่าเซิร์ฟ ชุดควบคุมอะไรไปนะครับ อันนี้ต่อแบบเพียวๆกันเลย มาดูกัน นี้เราก็ต่อแบตมีบวกลบเนาะ โอเค อ่า บวกลบ บวกลบ หาสายก่อน โอเค สายกระท่อนกระแท่นหน่อย แต่ก็ใช้ได้ครับกล่องที่เลือกใช้กล่องนี้ คิดว่าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยดีสุดแล้วในบรรดา pwm เนี่ย heat sink ใหญ่มาก มี ยู เอส บี มี stage ชาร์จ สาม stage เหมือนกับไอ้ Suoer สีเหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโมเดลที่เริ่มต้นเลย น่าจะเป็นของ srne แล้วก็มี โอ อี เอ็ม กันมาเรื่อยๆ แต่ความสามารถไม่ได้เปลี่ยนไปครับ นี้บอกก่อนว่าเป็นเวิร์กช็อปมาสอนกันเฉยๆนะครับ ต่อจริงๆนี่ต่อต่อขั้วแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่ เดี๋ยวมันหลุด หลุดง่าย เกินไป พอดีที่รีบมาอัดนี่ก็พอดีมีลูกค้าท่านหนึ่ง บอกว่าให้ช่วยสอนระบบต่ำตัดหน่อย ต่อรีเลย์ยังไงงง ก็เลยว่าโอเค ได้เลิกทำสักที วันก่อนที่วาดรูปไปก็เข้าใจไปคนหนึ่ง วันนี้ขอเป็นวิดีโอแบบต่อจริงโอเค พอเราต่อตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นแล้วว่ามีตัวเลขขึ้นแหละ แสดงว่าแบตมันมาแล้ว เครื่องกล่องทำงาน แต่ว่าแผงยังไม่มี เราต่อแผงเข้ากัน ที่สายไฟอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะครับ พอดี ก็เป็นสายที่ใช้แล้วเหลือนั่นเองกล่องนี้ไม่เคยแกะเลย สั่งมาขาย วันนี้ก็เลยได้เทสก่อนโอเค ต่อแผงเสร็จแล้ว อ้าว ทำไมรูปแผงยังเป็นอย่างนี้อยู่ โอเค ยังไม่ได้เสียบ จะหาก่อน หาถอดจากแถวนี้แหละ โอเค ต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่ได้แล้วแผงเข้ามาแล้ว stage อยู่ที่ boost ไอ้กล่องตัวเนี้ยมันมีสาม stage เหมือนกับ กล่อง เอ็ม พี พี ที นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มี ขดลวด นี่น่า high-end แล้วล่ะของ pwm เนี่ย ผมแนะนำเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าคุณภาพ ครับตู้ โอเค ตอนนี้เราได้แผงกับแบตแล้ว ต่อมาเรามาต่อออกอินเวอร์เตอร์ ทีนี้ ตามรูปนี้ นะครับ ที่เราต่อกันตอนนี้เราได้แผงได้แบตแล้ว ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องต่อมาคุม state relay เนาะ แล้วก็ต่อจากแบตไปอินเวอร์เตอร์ อ่ะ เจอ ต่อกันครับ ก่อนอื่นเลย ต่อ SolidStateRelay กับ Heatsink ก่อน อันนี้ไม่ได้ใช้จริง ถ้าใช้จริงแนะนำให้ใส่ ซิลิโคนทาลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ ทาลงไปตรงนี้ ซิลิโคน ซิลิโคนเหมือนซิลิโคน ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ทั่วไปอะครับ มันจะช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีก Heatsink ตัวนี้เป็น Heatsink ตัวใหญ่สุดแล้ว สำหรับ SolidStateRelay ขนาดนี้นะ ตัวขนาดเนี้ย ยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ ยิ่งระบายความร้อนยิ่งดี โอเค ต่อมา ตรงเนี้ยโหลดมันไม่เยอะ เราใช้สายไฟเส้นเล็กๆ ก็พอ นี่พอดีไม่ได้ ไม่ได้เตรียมพร้อมมาก็ ทีนี้จากรูปคือบวกเข้าสาม นี่สาม ลบเข้าสี่ มาต่อกันครับ โอเค กดปิดเปิดโหลดตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่ทำงานปกติต้องกดปิดเปิดได้ใช่ไหม ตอนนี้โหลดมันไม่จ่ายเนาะ ไอตัวกล่องตัวเนี้ยครับ default มันเลยเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สอนใช้กล่องตัวรุ่นนี้นิดนึงแล้วกัน มันจะตั้งค่าได้หลายอย่าง อันดับแรกก่อน ถ้าอยู่หน้าปกติตั้งค่าชนิดแบตได้ มีแบตน้ำ แบตเจล แบต เอส แอล ดี นี่แบตอะไรวะ ไม่ ยังไม่ได้ไปอ่านคู่มือ แล้วก็มีแบตลิเธียมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอ่านคู่มือนะ <laughs> อันนี้ปกติจะแจ้งสถานะของแบตเนาะว่าโวลต์อยู่เท่าไหร่นะครับ โอเค กดไปทีนึง อันนี้แจ้งสถานะ อ่า แรงดันจากแผงนะครับ แรงดันจากแผง นี่แผงมันแผงเล็ก ที่เอามาเทสนี่แผง ห้าสิบ วัตต์เอง มันก็เลยอาจจะมีสวิงสวิงบ้าง แล้วก็ตรงนี้มีสายไฟด้วย แล้วก็โอเค อันนี้บอกกระแสที่แผงจ่ายมา ตอนนี้ ศูนย์จุดเก้า อันนี้ หนึ่ง แอมป์นะครับ เพราะแบตมันใกล้เต็มด้วยแหละ อันนี้แบตเตอรี่เฮลท์เนาะ ร้อยเข้ามาตลอดนะครับ รวม แอมป์เอา นี้บอกอุณหภูมินะครับ อันนี้นี่แหละ ไอตัวที่ทำให้เรากดตรงนี้ไม่ได้ ตัวนี้มันจะมีโหมด โหมด โหมดในการปล่อย output ตรงนี้หลาย หลายโหมดมากเลย สิบเจ็ด โหมดได้มั้ง แต่ว่าถ้าเราอยากจะ manual ใช้นะครับ กดค้างเข้าไปตั้งเนาะ เหมือนทุกกล่องแหละ กดปุ่มเมนูค้างไว้เข้าไปปรับไป จะอยู่ที่โหมด สิบห้า นะครับ เป็นโหมด manual เสร็จแล้วก็กดนี้ค้างไว้ปั๊บ โอเค ทีนี้ตอนนี้มันเป็นปิดแล้ว พอผมกดนี้ทีนึงมันต้องเปิดนะ อ่า เปิดแล้ว ทีนี้กดปิดไว้ก่อน โอเค ปิดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อสายนี้นี้ต่อใช้จริงแนะนำใช้หางปลาให้ทุกเส้นนะ นี้พอดีต่อเดี๋ยวก็ถอด ต่อให้ดูกันเฉยๆ ก็เลยไม่ได้ เดี๋ยวลองกดเปิดปล่อยโหลดดูสิ ปั๊บ อ้าว ไม่ติดนะครับ มันเป็นเพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีไฟเข้า SolidStateRelay ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ โอเค เรามาต่อไฟตรงนี้กัน ตรงนี้เราจะตัด นี่อย่างที่เห็นเนาะ ขั้วลบ เราต่อตรงไปถึงตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราตัดขั้วบวกให้มาเข้าตรงนี้กับตรงนี้ นี้เนาะ ไหนๆก็ถอดแล้ว เส้นนี้อีกเส้นหนึ่งด้วย เนี่ยต่อบวกลบนะครับ ปกติ ส่วนบวกเราเอามาเข้าตรงนี้เนาะ หนึ่ง ลองดูว่า ถูกต้องไหม ถ้าต่อปิดเมื่อไหร่ พวกนี้ครับ สองอันนี้ถ้าต่อสลับกันเมื่อไหร่เนี่ย ถึงแม้ตรงนี้ไฟจะไม่มาคุมเนี่ย ไฟก็ไม่ตัดนะ เดินตลอด แบบนี้ อืม กล่องกลับมาทำงานแล้ว โอเค ลองเทสดูซิว่า ถ้าเราเปิดอินเวอร์เตอร์ แล้วเราเปิดตรงนี้ อินเวอร์เตอร์ทำงานไหม อ่า โอเค ไฟตรงนี้ติดนะครับ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะ อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว นี่ปล่อยโหลดแล้วเนาะ นี่ปล่อยโหลด โอเค ก็ต่อยุ่งๆหน่อย แต่ก็ต่อประมาณนี้ถ้าใครดูตามๆนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงแล้วกัน ปิดไปก่อน เดี๋ยวต่อแผงมาลองเปิดพัดลมกันโอเค แผงกลับเข้ามาแล้วโอเคเนี่ย ก็เสียบเข้าไปเลย ปลั๊กไฟบ้านปกตินะครับ นี้พอกล่องมันเปิดทำงานขึ้นมา ขอจัดสายหน่อย อ่า โอเค ทีนี้เราเปิดพัดลม เปิดพัดลม เปิดพัดลม อ่า นี่ ฟึบฟึบฟึบ อ่ะ ไฟอย่างนี้เนาะ ฟึบ เปิดลม สบายสบาย ครับผม โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อย กระบวนการต่ำตัดนะครับ